โรคสำคัญในไก่ โรคที่สำคัญในไก่ในบ้านเรา สามารถแยกออกมาได้จากหลายสาเหตุนะคะ โดยโรคพวกนี้เนี่ยจะมีสาเหตุการติดเชื้อที่แตกต่างกัน โดยอาจจะมีการติดเชื้อไวรัส การติดเชื้อแบคทีเรีย การติดเชื้อพยาธิและโปรโตซัว หรือแม้จากไก่ที่ได้รับผลกระทบจากการจัดการก็สามารถที่จะแสดงอาการป่วยขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาศึกษาหรือว่ามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เกี่ยวกับ โรคที่มีผลกับไก่ที่เราเลี้ยงในปัจจุบันนี้ โดยจะแบ่งออกเป็น สี่โรคสำคัญนะคะ โดยจะแยกออกเป็นโรคที่มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรีย และโรคที่มีสาเหตุจากเชื้อไวรัสนะคะ โดยเชื้อแรกหรือว่าโรคแรกที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือโรคนิวคาสเซิลนะคะ โดย ถ้าเรา เคยได้ยินกันมาบ่อยๆแล้วนะคะว่าโรคนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้างจะมีผลรุนแรงทำให้เกิดอัตราการตายในไก่ได้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าโรคนิวคาสเซิลเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ Newcastle disease เนี่ยเกิดมาจากเชื้อพารามิโซไวรัสนะคะ แบ่งออกเป็นชนิดรุนแรง ชนิดรุนแรงปานกลาง และชนิดไม่รุนแรง ระยะฟักตัวของโรคเนี่ยก็คือ สี่ถึงหก วัน ระยะฟักตัวของโรคคืออะไร ก็คือระยะที่สัตว์ได้รับเชื้อเข้ามาในร่างกาย และเป็นระยะเวลาหลังจากนั้นที่จะแสดงอาการให้เราเห็นนะคะ อันนี้เราเรียกว่าระยะฟักตัวของโรค เชื้อตัวนี้เนี่ยเชื้อนิวคาสเซิลหรือเชื้อพารามิโซไวรัสเนี่ยจะเป็นเชื้อที่ทนต่ออุณหภูมิห้องได้ดี และก็อยู่ในอุจจาระได้นานนะคะ หรือว่าสิ่งคัดหลั่งต่างๆได้ค่อนข้างนาน อุณหภูมิห้องที่เราหมายถึงในที่นี้ก็คืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงกันต่อไปก็คือ การติดต่อของโรค การติดต่อของโรคติดต่อได้ยังไงนะคะ ง่ายๆเลย โรคนี้เนี่ยมีสาเหตุทำให้เกิดทำให้ไก่เนี่ยเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นการติดต่อของโรคที่สำคัญเลยก็คือผ่านการหายใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสัมผัสนะคะ ผ่านการสัมผัสต่างๆ อย่างเช่น สัมผัสโดยตรงจากการกินน้ำ กินอาหาร การใช้อุปกรณ์ต่างๆในฟาร์ม หรือว่าในพื้นที่เลี้ยงร่วมกันนะคะ โรคนี้เนี่ยสามารถที่จะเกิดได้กับไก่ทุกช่วงอายุเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรามีพาหะนำโรคค่ะ โรคนี้เนี่ยมีพาหะนำโรคที่สำคัญเลยก็คือพวกนกกระจอก เป็ด แล้วก็ห่านที่สามารถที่จะนำเชื้อมาให้ไก่ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยแสดงอาการป่วยได้นะคะ ทีนี้เรามาดูอาการ อาการของไก่ที่เป็นโรคนิวคาสเซิลหรือว่าติดเชื้อพารามิโซไวรัสเนี่ยเป็นยังไง ก็เริ่มได้ตั้งแต่ซึม ปีกตก ไม่กินอาหาร หัวและคออาจจะบิดหรือว่าแหงนคอนะคะ โดยอาการซึมเนี่ยเราจะเห็นได้เป็นอาการแรกๆที่จะเห็นว่าไก่อาจจะไม่กินน้ำ ไม่กินอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะมีการนั่งหงอยซึมนั่งบนข้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปวิดีโอที่เราจะให้ดูนะคะว่า ไก่ที่มีลักษณะอาการซึมเป็นยังไงนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยยังมีผลกับระบบประสาทเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่าไก่เนี่ยจะมีอาการคอบิดนะคะ คอบิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้นะคะ จะเดินหมุนวนนะคะ โรคนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีผลได้ทั้งจากระบบทางเดินหายใจ ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ส่งผลต่อระบบประสาทด้วยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของไก่ที่คอบิดคอแหงนนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อมันมีอาการทางประสาทพวกนี้แล้วเนี่ยจะไม่ทำจะไก่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะเดินหรือว่าไปกินอาหารได้นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราสังเกตอะไรได้บ้าง สังเกตอุจจาระค่ะ อุจจาระของไก่พวกนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหลวนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำสีเขียวๆปนออกมานะคะ อาจจะมีสีขาวๆหรือว่าสีเขียวๆออกมาที่ผิดปกติเลย นอกจากนี้ก็จะมีอาการบวมบริเวณรอบตาหัวแล้วก็ลำคอนะคะ ในไก่ที่ให้ผลผลิตก็จะพบว่าไข่ก็จะลดลงนะคะ หรืออาจจะมีรูปร่างที่ผิดปกติไปนะคะ ก็คือจะมีบิดเบี้ยวหรือว่าเปลือกดูไม่แข็งแรง แตกง่ายนะคะ ไม่เหมือนไข่ทั่วๆไป ทีนี้การป้องกัน การป้องกันทำได้ยังไง โรคนี้อย่างที่บอกว่าคือมันเป็นโรคไวรัส ความสำคัญของโรคไวรัสก็คือมันไม่มียาที่จะรักษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันการเกิดโรคจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นมาตรการที่สำคัญที่สุด การป้องกันอันดับแรกเลยคือเราต้องดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรือน หรือว่าบริเวณที่เลี้ยงไก่นะคะ คือจะต้องไม่มีสิ่งสกปรก หรือว่าการหมักหมมของมูล หรือว่าสิ่งคัดหลั่งต่างๆของตัวไก่ อย่างที่บอกว่าเชื้อตัวนี้อยู่ในสิ่งคัดหลั่ง หรือว่าอยู่ในขี้นะคะ ในอุจจาระของไก่เนี่ยได้ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นถ้าเรากำจัดสิ่งเหล่านี้ไปได้ มันก็จะกำจัดแหล่งรังโรคนะคะ ของเชื้อตัวนี้ได้ เป็นแหล่งเป็นที่สำคัญเลยนะคะ นี้การป้องกันถัดมาคืออะไร ก็ต้องควบคุมสัตว์พาหะ อย่างที่บอกว่าสาเหตุหนึ่งก็คือมีสัตว์พาหะนำโรคเหล่านี้มาให้ไก่ของเรา เพราะฉะนั้นการควบคุมก็คืออาจจะต้องมีการสร้างตะข่าย ล้อมรั้ว หรืออะไรก็ได้ที่ที่ทำได้ง่ายในพื้นที่ แต่จะต้องควบคุมไม่ให้พวกนกเป็ดห่านพวกนี้มามาอยู่ใกล้ชิด หรือว่ามามีผลทำให้เกิดการติดเชื้อเหล่านี้มาสู่ตัวไก่ได้นะคะ โดยสัตว์เหล่านี้น่ะมันอาจจะไม่แสดงอาการป่วยนะคะ แต่ว่าพอมาติดที่ไก่เราแล้วไก่เราก็จะป่วยทีนี้นอกจากนี้การป้องกันที่สำคัญเลยคืออะไรคะ ต่อมาก็คือการทำวัคซีนค่ะ การทำวัคซีนเนี่ยถือเป็นโปรแกรมหลักนะคะ แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นวัคซีนหลักที่จะต้องทำในไก่นะคะ และการทำวัคซีนก็จะช่วยสามารถสามารถที่จะช่วยให้ลดจำนวนการตาย หรือว่าลดอัตราการป่วยของตัวไก่ลงได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างสำคัญมากๆเลย ทีนี้ เราจะไปที่โรคถัดไป โรคถัดไปก็คือโรคอหิวาไก่ โรคตัวนี้ค่อนข้างสำคัญตรงที่ว่า เมื่อเกิดโรคแล้ว เมื่อไก่เกิดโรคแล้วเนี่ย อัตราการตายจะค่อนข้างสูงนะคะ สาเหตุการเกิดเนี่ยมาจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาการแล้วก็การแสดงออกต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับโรคนิวคาสเซิล เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราสับสนกันระหว่างโรคนิวคาสเซิลและโรคอหิวาไก่ได้นะคะ สาเหตุการเกิดเนี่ยต่างกันกับโรคนิวคาสเซิลก็คือ โรคอหิวาไก่เนี่ยสาเหตุเกิดมาจาก แบคทีเรียนะคะ ชื่อว่า Pasteurella multocida นะคะ แล้วก็ โรคนี้เนี่ยจะทำให้ไก่ป่วย แล้วก็มีโอกาสการติดเชื้อ แล้วก็ตายได้สูงในช่วงที่มีการเปลี่ยนฤดูหรือว่าเปลี่ยนอากาศนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ไก่ค่อนข้างเครียด พอเครียดแล้วเนี่ยไก่ก็จะภูมิภูมิคุ้มกันตก พอตกโรคพวกนี้ก็จะสามารถที่จะเข้ามาทำให้ไก่เนี่ยป่วย แล้วก็แสดงอาการป่วยได้ ที่สำคัญเลยคือโรคนี้เนี่ยมักจะพบในไก่ที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ ที่จะแสดงอาการป่วยหรือว่าตายขึ้นมาได้ การติดต่อทำได้ยังไงบ้าง โรคนี้เนี่ยสามารถเกิด เขาเรียกอะไรการติดต่อได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ได้ตั้งแต่คล้ายๆกับนิวคาสเซิลตะกี้ก็คือการหายใจร่วมกัน การหายใจรดใส่กันอย่างเงี้ยนะคะ การกินนะคะ การใช้อุปกรณ์ต่างๆร่วมกันนะคะ นอกจากนี้ก็สามารถติดต่อกันได้ผ่านสารคัดหลั่งจากตัวสัตว์ป่วยหรือว่าสัตว์ตายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ การปนเปื้อนเชื้อในดินหรือว่าอุปกรณ์การเลี้ยงที่เลอะเทอะสกปรก ก็จะมีโอกาสทำให้เชื้อพวกนี้ สามารถที่จะถ่ายทอด เชื้อจากตัวหนึ่งไปสู่อีกตัวหนึ่งได้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลื่อนย้ายเป็ดไก่นะคะ จากแหล่งหนึ่งไปอีกแหล่งหนึ่งก็จะมีโอกาสทำให้ไก่เนี่ย จากแหล่งที่มันป่วยเนี่ยก็ขนย้ายมายังบริเวณที่ เราเลี้ยงไก่อยู่ ไก่ของเราก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อแล้วก็ป่วยได้ด้วย แสดงอาการแล้วก็อาจจะตายตามมาได้ด้วยนะคะ ทีนี้อาการ ตามรูปเลยก็คือเราจะเห็นว่ามันจะเกิดลักษณะของสีหงอน สีหน้าหรือว่าเหนียงเนี่ยจะมีสีม่วงคล้ำนะคะ เกิดไซยาโนซิสได้นะคะ และถ้าเกิดว่ามันรวดเร็วมากกว่านั้นเนี่ยไก่อาจจะตายโดยไม่แสดงอาการใดๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าไก่ แสดงอาการเนี่ยเราก็จะยังพอเห็นได้ว่าเออมันจะมีอาการหัวตกนะคะ มีน้ำมูก มีน้ำลายไหลนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะผิดปกติไปจากเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตายอย่างเฉียบพลันนะคะ อาการอื่นๆที่เราพอสังเกตได้ก็คือไก่จะแสดงอาการ หายใจลำบากนะคะ มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ หายใจเสียงดัง หอบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้นอกจากนี้เราก็จะเห็นลักษณะการบวมได้นะคะ ตามตัวของไก่ตามข้อตามหงอนตามเหนียงเนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะการบวมน้ำขึ้นมานะคะ การป้องกันทำได้อย่างไรก็เช่นเดียวกันกับนิวคาสเซิลก็คือการรักษาความสะอาดนะคะ ภายในพื้นที่ที่เราเลี้ยงไก่นะคะ อากาศจะต้องถ่ายเท แล้วก็ไม่ควรเลี้ยงไก่หนาแน่นเกินไปนะคะ การเลี้ยงไก่ในชนบทเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าเราเลี้ยงไก่แบบปล่อย แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเวลาเราปล่อยไก่ไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เราปล่อยไปเนี่ยมันสะอาดเพียงพอหรือเปล่า ไก่จะได้ไปสัมผัสเชื้อที่ไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้การควบคุมไก่นะคะ เอาไว้ในพื้นที่ที่จำกัดนิดนึง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องแคบมากมาย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมการติดเชื้อโรคจากภายนอกเข้าสู่ตัวไก่ได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องมีการทำความสะอาดพื้นที่นะคะ มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรร่วมด้วยนะคะ การป้องกันนอกจากนี้ก็ ไก่เนี่ยจะต้องเลี้ยงดูอย่างเขาเรียกอะไร คือจะต้องมีการแยก ถ้าสมมุติว่ามีไก่ป่วย หรือว่ามีไก่ที่นำมาเข้าฝูงใหม่เนี่ย เราจะต้องมีการกักไก่ เพื่อดูอาการก่อนว่าไก่พวกนี้ป่วยหรือเปล่า มีโอกาสที่จะนำโรคมาสู่ไก่ฝูงเก่าของเราหรือเปล่านะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องเอ่อกันพวกสัตว์เลี้ยงอื่นๆ อย่างเช่น พวกสัตว์ปีกอื่นๆ ชนิดอื่นๆในฟาร์ม หรือว่าในบริเวณที่เราเลี้ยงเนี่ย ไม่ให้เข้ามาคลุกคลีกันมากนัก เพราะว่าอาจจะมีโอกาสส่งถ่ายเชื้อกันได้นะคะ แล้วก็พวกสุนัขและแมวอาจจะต้องพยายามควบคุมดูแลตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่เป็นพาหะของโรคก็ได้นะคะ ทีนี้การป้องกัน ต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดการระบาดเราจะทำยังไงนะคะ ถ้าเกิดการระบาดของโรคอหิวาซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็มีผลทำให้เกิดการตายค่อนข้างมาก เมื่อเราพบว่าไก่ตาย เราจะต้องมีการทำลายไก่นั้นเลยนะคะ จะต้องไม่เอาไปกิน จะต้องไม่เอาไปทำอะไรต่อนะคะ ก็คือเอาไก่ที่ตายเนี่ยฝังเลยค่ะ ขุดหลุมฝังนะคะ โดยมากเนี่ยหลุมเนี่ยลึกประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตรเนี่ยอยู่ในระดับที่ คือลึกพอแล้วก็ไม่ทำให้สัตว์อื่นๆเนี่ยมาคุ้ยเขี่ยได้นะคะ โดยมากแล้วประมาณ หนึ่ง เมตรก็น่าจะเพียงพอนะคะ เราก็เมื่อมีไก่ตายเราก็นำไก่เนี่ยไปฝังในพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งเราอาจจะเตรียมไว้นะคะ อาจจะไม่ได้ฝังไปทั่วๆ เราอาจจะมีบริเวณหรือพื้นที่ในการสำหรับฝังไก่ที่ตายไว้นะคะ แล้วก็จะมีการราดน้ำยาฆ่าเชื้อ มีการโรยปูนขาวพวกนี้เป็นต้น เพื่อที่จะ ลดการแพร่ระบาดของเชื้อลงนะคะ แล้วก็ภาชนะหรือว่าแม้แต่พวกอาหารหรือน้ำที่เราไม่แน่ใจว่าสะอาดหรือไม่เนี่ย เอ่อ เกิดจาก ไก่ที่มีเชื้อเนี่ยไปกินมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้เราทำลายซะทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อาหารเหล่านี้ โดนกินโดยไก่ที่มีสุขภาพดีและอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อต่อๆกันไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูโรคที่สำคัญโรคที่สาม โรคที่สำคัญโรคนี้เนี่ยก็เป็นโรคที่มาจากไวรัสอีกเหมือนกันนะคะ เราเรียกว่าโรคไข้หวัดนก หรือที่เราคุ้นๆว่าเราเรียก Avian Influenza นะคะ หรือว่า Bird Flu นะคะ เราจะได้ยินกันบ่อยๆอยู่ละไข้หวัดนก ไข้หวัดนกนะคะ ทีนี้สาเหตุและการติดต่อของไข้หวัดนกเนี่ยมาจากอะไรนะคะ สาเหตุก็คือมาจากเชื้อไวรัสอย่างที่บอกนะคะ ทีนี้เชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะออกมากับน้ำมูก น้ำลายนะคะ แล้วก็พวกมูลหรือว่าอุจจาระของสัตว์ปีก นะคะ ทีนี้สัตว์ที่รังโรคหรือว่าสัตว์ที่สามารถที่จะเป็นตัวแพร่เชื้อได้เนี่ยก็ได้แก่พวกนกอพยพหรือว่านกธรรมชาติ หรือว่าแม้แต่ไก่ที่เรานำออกมา เรานำมาจากในเมือง หรือว่าเรานำมาจากฝูงอื่นๆ อาจจะมีโอกาสทำให้เกิดการแพร่เชื้อตัวนี้มากขึ้นก็ได้ นะคะ ทีนี้ มันก็จะทำให้เกิดลักษณะของโรคระบาดที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรง เพราะว่าโรคเนี่ยจะทำให้เกิดอัตราการตายค่อนข้างสูงนะคะ ระยะฟักตัวของโรคค่อนข้างเร็วมากนะคะ เพราะว่าระยะฟักตัวสั้นนะคะ คือเพียงไม่กี่ชั่วโมงจนถึงสามวันนะคะ ไก่ก็จะแสดงอาการหรือจนถึงขั้นตายในที่สุดนะคะ อาการที่พบได้ก็มีอาการซึม ซูบผอม ไม่กินอาหาร ขนยุ่ง ไข่ลด ถ้าเกิดเป็นไก่ที่ให้ผลผลิตนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบลักษณะของการไอจาม หรือว่าหายใจลำบากนะคะ โก่งคอหายใจ อ่ะ อย่างนี้ในวิดีโอ เห็นอาการไก่จามไหมคะตะกี้ แล้วก็โก่งคอหายใจ นะคะ ดูอีกครั้งค่ะ นี่คือไก่จามนะคะ นี่ก็คือโก่งคอหายใจ คือค่อนข้างเห็นชัดว่าไก่เนี่ยหายใจลำบาก รูปนี้ก็เหมือนกัน จะเห็นว่าไก่นั่งอ้าปากหายใจ นะคะ ก็คือหายใจลำบาก เชื้อเนี่ยไปมีผลกับระบบทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ไก่เนี่ยแสดงอาการลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ อาการอื่นๆที่พบได้ก็ได้แก่ เราจะเห็นลักษณะการ มีจุดเลือดออกนะคะ ตามหงอนเหนียงหรือว่าแข้งขานะคะ จะเห็นว่าปลายหงอนเนี่ยจะคล้ำนะคะ มีสีคล้ำเป็นสีออกม่วงๆหรือว่าสีดำๆนะคะ จะเห็นว่าตาเนี่ยจะก้อนค่อนข้างบวมได้ด้วยนะคะ ไข้หวัดนกสามารถติดเชื้อในสิ่งมีชีวิตใดได้บ้างนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวมา ก็คือเราจะเห็นว่าสามารถติดคนได้ด้วยนะนะคะ แล้วก็จากคนเนี่ยบางทีก็จะมีโอกาสสามารถที่จะติดไปที่หมูหรือว่าสัตว์อื่นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องป้องกันไม่ให้เชื้อนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวไก่เลยนะคะ ทีนี้อาการที่พบในคนเป็นยังไงนะคะ อาการที่พบในคนก็คือมีอาการเหมือนกับเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ระยะฟักตัวคือจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน คนเนี่ยก็จะพบว่ามีไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะนะคะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ อาจจะมีน้ำมูก หรือว่าไอ หรือว่าเจ็บคอได้นะคะ ในผู้ป่วยเด็กหรือว่าผู้สูงอายุที่เราพบว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยจะมีระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีก็อาจจะแสดงอาการปอดบวมแบบรุนแรง หรือว่าอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ทีนี้การป้องกันควบคุมทำยังไง การป้องกันควบคุมก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสงสัยอย่าไปจับหรือว่าแตะต้องนก หรือว่าสัตว์ปีกที่ตายที่เราเห็นนะคะ ถ้าเราจะจับ แตะต้องจริงๆ จะต้องมีเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ในการที่จะป้องกันตัวเราเอง อย่างเป็นถุงมือ หรือว่าเราอาจจะใช้ถุงพลาสติกคลุมมือนะคะ ก่อนแล้วก็ค่อยจับแตะต้องสัตว์ที่ตายเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ พยายามอย่าให้ไก่ในฝูงของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปคลุกคลีหรือว่าสัมผัสกับไก่หรือว่าสัตว์ปีกที่เรานำมาจากข้างนอก หรือว่านำมาจากในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ และที่สำคัญเลยคือถ้าพบสัตว์ป่วย นะคะ ให้กักบริเวณสัตว์เหล่านั้นแล้วแจ้งสัตวแพทย์ทันทีนะคะ ทีนี้โรคต่อไป โรคต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญที่เราจะเห็นว่าไก่จะแสดงอาการหวัดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือโรคนี้เราเรียกว่าโรคหวัดหน้าบวมนะคะ infectious coryza นะคะ โรคนี้เนี่ยจะมีสาเหตุที่สำคัญมาจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ โรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะก่อโรคเฉพาะในไก่นะคะ ก็คือจะไม่เป็นโรคที่ติดต่อสู่คนอย่างโรคไข้หวัดนกตะกี้นะคะ แล้วก็โรคนี้เนี่ยจะเกิดเหมือนกับเวลาเราเป็นหวัดก็คือเกิดในช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะ อากาศเปลี่ยนฝนตก มีอากาศที่ชื้น หรือว่าฤดูหนาวอะไรพวกนี้นะคะ ไก่ก็จะมีโอกาสเป็นหวัดแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เกิดลักษณะของโรคหวัดหน้าบวมขึ้นมาได้ โดยมากแล้วนะคะ จะเกิดกับไก่ที่อายุมากกว่า ห้า สัปดาห์นะคะ ก็คือเดือนนิดๆนะคะ และลักษณะการติดเชื้อเป็นยังไงนะคะ โรคนี้เนี่ยเกิดการระบาดได้ค่อนข้างรวดเร็ว เพราะว่าระยะฟักตัวค่อนข้างสั้น คือไก่จะแสดงอาการของโรคหลังจากติดเชื้อเนี่ยแค่ในเวลาระยะแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะ แต่อัตราการตายของโรคเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ แต่ข้อเสียก็คือไก่จะชะงักการเจริญเติบโตก็คือว่าจะโตช้านะคะ แล้วก็ไก่ตัวที่หายแล้วหรือว่าฟื้นตัวแล้วเนี่ยจะยังคงเป็นตัวนำโรคอยู่ในฝูงนะคะ การติดต่อก็จะคล้ายๆกับโรคอื่นๆ ก็คือจะเป็นการสัมผัสกันโดยตรง หรือว่าการปนเปื้อนของเชื้อที่ขับออกมาพร้อมๆกับพวก สิ่งคัดหลั่งอื่นๆ เสมหะ น้ำอาหารหรือแม้แต่อุจจาระนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นสิ่งคัดหลั่งหรือว่า อุจจาระที่ปนเปื้อนอยู่ตามวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สิ่งรองนอน หรือแม้แต่ยานพาหนะที่ขับเข้าๆออกๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสทำให้มีการปนเปื้อนเชื้อพวกนี้เข้ามาในบริเวณพื้นที่ที่เราเลี้ยงได้นะคะ การติดต่อที่สำคัญเลยคือ สามารถติดต่อได้นะคะในกลุ่มไก่ ที่อาจจะมีเขาเรียกอะไรอาจจะแข็งแรงอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามีตัวป่วยปนเข้ามาก็จะทำให้เกิดลักษณะของการติดต่อแบบนี้ร่วมกันได้ก็คือ เลี้ยงร่วมกันมีการสัมผัสกันโดยตรงอะไรพวกนี้นะคะ อาการไก่เป็นยังไงนะคะอาการเด่นๆเลยคือเราจะเห็นว่ามีน้ำมูกสีเขียวนะคะเขียวๆเหลืองๆอังอยู่ตามช่องจมูกหรือว่าไซนัสนะคะเกิดหน้าบวมนะคะเราจะเห็นว่าหน้ากับเหนียงเนี่ยจะบวมเป็นพิเศษนะคะเยื่อตาอักเสบแล้วก็เกิดการบวมขึ้นได้ด้วยนะคะจะเห็นว่าตาจะค่อนข้างบวมๆเหมือนพวกเหมือนเวลาเราเป็นตาอักเสบไก่ก็จะแสดงอาการเช่นนั้นเหมือนกันนะคะอันนี้เราจะเห็นว่าไก่จะค่อนข้าง หน้าจะบวมกว่าปกติเปลือกตาก็จะดูว่ามันหนาตัวขึ้นนะคะอาจจะมีหนองอยู่ในตาก็ได้นะคะ เราจะเห็นพวกนี้ได้นะคะทีนี้การป้องกันของโรคทำยังไงได้บ้างนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเรามันมันมีไก่ตายอยู่ในฝูงหรือว่ามีไก่ป่วย เราอาจจะต้องแยกตัวไก่ป่วยออกนะคะแล้วก็มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณที่เราเลี้ยงนะคะหรืออมีการกำจัดไก่พาหะพวกนั้นเนี่ยออกไปเลยเพราะว่าถึงเราจะเลี้ยงไว้ในฝูงมันก็จะเป็นตัวแพร่เชื้อให้ตัวอื่นๆในฝูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำจัดออกไปจากฝูงเลยดีกว่านะคะเมื่อกำจัดแล้วก็ให้ทำความสะอาดอุปกรณ์การฆ่าเชื้อต่างๆนะคะของบริเวณที่เลี้ยงนะคะแล้วก็ พักค่ะก็คือไม่นำไก่มาเลี้ยงในบริเวณนี้เป็นเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่า สองถึงสาม สัปดาห์นะคะก็จะช่วยให้การติดเชื้อของโรคเนี่ยเบาบางลงไป นะคะทีนี้เรามาดูโรคสุดท้าย โรคสุดท้ายที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยว่า ไก่ในพื้นในที่เราเลี้ยงเนี่ยในพื้นที่ที่เราเลี้ยงเนี่ยจะพบลักษณะแบบนี้ค่อนข้างมากดูจากรูปเลยนะคะก็จะเป็นลักษณะของเป็นตุ่มๆตามหน้านะคะตามหงอนนะคะตามเหนียงอะไรพวกนี้ก็จะพบได้ ตุ่มพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่ามันเกิดจากมันเกิดฝีดาษไก่นะคะสาเหตุเนี่ยมาจากเชื้อไวรัสค่ะพบได้เลยในสัตว์ปีกหลายๆชนิดนะคะการสัมผัสหรือว่าการติดต่อของโรคการแพร่โรคเนี่ยมาจากการสัมผัสไก่ป่วยด้วยกันนี่แหละค่ะโดยเชื้อเนี่ยจะติดเข้าทางบาดแผลจากตัวหนึ่งไปสู่อีกตัวหนึ่งได้นะคะ หลักๆเลยคือไก่เนี่ยโดนพวกยุงหรือว่าเหลือบกัดนะคะแล้วก็ทำให้เกิดลักษณะของแผลตุ่มหนองพวกนี้นะคะโดยยุงและเหลือบเนี่ยจะมีเชื้อเหล่านี้อยู่ในน้ำลายนะคะพอมากัดมันก็ทำให้ไก่เราเนี่ย ป่วยแล้วก็แสดงอาการนะคะเชื้อพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะการติดต่ออื่นๆก็จะได้แก่น้ำแล้วก็อาหารที่ไก่กินร่วมกันนะคะก็จะมีโอกาสทำให้แพร่เชื้อจากตัวหนึ่งไปสู่อีกตัวหนึ่งได้นะคะ ฝีดาษเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือฝีดาษแห้งและฝีดาษเปียก จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าฝีดาษแห้งเนี่ยจะเป็นสะเก็ดแผลแห้งๆนะคะ บริเวณใบหน้าหงอนเหนียง ผิวหนัง แล้วก็ที่ขานะคะ เราจะเห็นเป็นสะเก็ดแผลแบบนี้ อ่ะทีนี้ฝีดาษเปียกเป็นยังไง ฝีดาษเปียกเราก็จะเห็นว่า จะเห็นแผลนูนๆนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆเนื้อตายนะคะ เวลาจับไก่อ้าปากขึ้นเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นๆ ในลำคอหรือว่าในทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ จะเห็นตามภาพเลย จะเป็นลักษณะของฝีดาษเปียกนะคะ การป้องกันทำได้ยังไงบ้างนะคะ ก็ดูแลสุขศาสตร์ทั่วๆไปในพื้นที่การเลี้ยงนะคะ ความสะอาดนะคะ ถ้าพบว่าไก่ป่วยก็แยกออกจากตัวอื่นนะคะ ทำการรักษานะคะ เบื้องต้นตามอาการให้ดีก่อน แล้วถึงจะเอากลับเข้ามาในฝูงนะคะ นอกจากนี้ฝีดาษไก่เนี่ยป้องกันได้โดยการใช้วัคซีนนะคะ โดย ไก่เนี่ยจะหลังจากได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยจะแสดงภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยหลังจากได้รับวัคซีนประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ แล้ววัคซีนตัวนี้เนี่ย เมื่อทำไปแล้วเนี่ยจะสามารถป้องกันโรคนี้ได้อยู่นานเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นวิธีการป้องกันที่ได้ผล ดีในพื้นที่นะคะ ทีนี้การให้วัคซีนป้องกันโรคฝีดาษไก่เนี่ยจะพิเศษกว่าเพื่อนๆนิดนึง จะ จะพิเศษกว่าเพื่อนๆโรคอื่น ก็คือว่าลักษณะของเข็มในการทำวัคซีนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็คือแตกต่างไปจากโรคอื่นๆ คือจะเห็นว่าเป็นลักษณะของเข็มแบบตะเกียบนะคะ แบบซ่อมคู่นะคะ วัคซีนเนี่ยจะให้ในไก่อายุประมาณ สองถึงห้า สัปดาห์ค่ะ เข็มเนี่ยนะคะเราจะจุ่มลงไปใน น้ำยาละลายวัคซีน หรือว่าตัววัคซีนที่ละลายแล้วเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปค่ะ แล้วก็จะมีน้ำของวัคซีนเนี่ยค่ะ มาอังอยู่ในรูของของหลอดของของ คู่ตะเกียบนี้นะคะ เมื่อเราเห็นว่ามีน้ำอยู่ในคู่ตะเกียบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะนำวัคซีนตัวนี้ค่ะ เข็มตัวนี้ไปปักนะคะ ลงบนผังผืดของปีกไก่นะคะ โดยมันจะคร่อมเส้นเลือดที่อยู่ระหว่างผังผืดนี้นะคะ เราจิ้มให้มันทะลุไปเลยนะคะ เราจะใช้เข็มรูปซ่อมรูปตะเกียบเนี่ยค่ะ ปักทิ่มลงไปเลย เป็นการทำวัคซีนฝีดาษนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากแบบอื่น ซึ่ง โรคอื่นก็จะทำวัคซีนแบบอาจจะหยอดปากหยอดจมูกอะไรไปนะคะ ทีนี้ข้อควรระวังในการใช้วัคซีนพวกนี้คืออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือวัคซีนเนี่ยห้ามถูกแสงแดดนะคะ เราจะต้องเก็บวัคซีนในความเย็นเสมอ โดยความเย็นอาจจะเป็นตู้ตู้เย็นอุณหภูมิธรรมดาประมาณ สี่ องศานะคะ ก็คือเก็บให้อยู่ในประมาณระหว่าง สองถึงแปด องศาเนี่ย ถือว่าวัคซีนจะไม่เสียคุณภาพนะคะ และวัคซีนที่ละลายแล้วเนี่ยจำเป็นนะคะที่จะต้องแช่เย็นตลอดเวลา แล้วก็ใช้วัคซีนนี้ให้หมดภายใน สอง ชั่วโมงนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยให้นำเข็มหรือว่ากระบอกฉีดยาต่างๆเนี่ยไปต้มฆ่าเชื้อนะคะ พวกขวดบรรจุวัคซีนต่างๆก็ให้เผาหรือว่าต้มฆ่าเชื้อนะคะ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะนำไปทิ้งนะคะ แล้วก็วัคซีนเนี่ยระวังอย่าให้เข้าตานะคะ หลังจากทำวัคซีนประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเกิดตุ่มฝีบริเวณที่เราแทงปีกนั้นไปนะคะ แล้วก็จะค่อยๆแห้งไปเองภายในสองสัปดาห์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โรคที่สำคัญที่เราพบได้ในไก่ในพื้นที่ของเราในบ้านเราในประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะ ที่เราสามารถที่จะ สามารถที่จะสังเกตอาการนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรและเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราเราจะฟันธงเลยไหมว่าสังเกตอาการแล้วไก่เนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันจะต้องเป็นโรคนี้แน่เลย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบเห็นไก่ป่วยเราจะต้องทำยังไงคะ หนึ่งเลยคือ แยกเลี้ยงค่ะ ให้แยกเลี้ยงไก่ป่วยนั้นออกไปเลยนะคะ ออกจากไก่ที่มีสุขภาพดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเอาไก่ป่วยที่เราแยกเลี้ยงนั่นแหละค่ะ ส่งให้กับสัตวแพทย์นะคะ หรือว่าตัวแทนอาสาเพื่อที่จะนำไก่นั้นน่ะไปเป็นตัวอย่างในการที่เราจะตรวจโรคนะคะ ชันสูตรโรคว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวไก่แน่ๆ เพราะว่าแนวทางในการชันสูตรโรคหรือว่าในการสืบสวนโรคจริงๆของไก่เนี่ยก็คือการผ่าซากนะคะ ก็คือนำตัวไก่เนี่ยไปผ่าชันสูตรนะคะ ถึงจะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเก็บตัวอย่างที่เราผ่านั้นเนี่ยนะคะ ส่งห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะยืนยันว่าไก่ ได้รับเชื้ออะไร มีสาเหตุการป่วยเนี่ยมาจากโรคอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บตัวอย่างจึงค่อนข้างสำคัญ การเก็บตัวอย่างที่พูดถึงก็คือเป็นการเก็บตัวอย่างไก่นะคะ ในการที่จะเอาไก่เนี่ยไปให้สัตวแพทย์ หรือไปให้ปศุสัตว์ หรือไปให้อาอาสานะคะ ในตอนที่เราเก็บตัวอย่างเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องสวมถุงมือนะคะ หรือไม่ก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมมือนะคะ แล้วพยายามแต่งตัวให้มิดชิด ก็คือสวมผ้าปิดจมูกนะคะ เพื่อที่จะกันการสูดละอองอะไรต่างๆเข้าร่างกายเราเองนะคะ จากนั้นเนี่ยนำซากสัตว์นั้นเนี่ยใส่ในถุงพลาสติกสองชั้นเลยนะคะ มัดปากถุงให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาตัวไก่เนี่ยแช่ตัวไก่ที่อยู่ในถุงเนี่ยนะคะ แช่ในถังน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เพื่อจะนำส่งห้องปฏิบัติการ โดยแจ้งกรมปศุสัตว์นะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์หรือว่าสัตวแพทย์นะคะ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวอย่างเนี่ยก็จะไปถึงห้องปฏิบัติการได้เร็วนะคะ ทีนี้ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณที่ที่ที่เราเก็บสัตว์เก็บซากมาเนี่ยก็ให้ทำความสะอาดนะคะ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นให้ทั่ว แล้วตัวเราเองเนี่ยก็จะต้องมีการล้างมือทำความสะอาดให้ดีนะคะ เพื่อที่จะลดโอกาสในการที่จะ ติดเชื้อที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้ออะไรก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้าน หรือว่าเป็นพวกเราเนี่ยค่ะเลี้ยงไก่แล้วปุ๊บไก่มันตายเนี่ย เราทำยังไงดีนะคะก็อย่างที่พูดไปตอนแรกก็คือว่าอย่างแรกเลยคือ แบ่งไก่นะคะอาจจะคัดไก่ออกมาสัก สามสี่ ตัวไก่ที่ตายนะคะเพื่อที่จะเอาไก่นั้นเป็นตัวอย่างนำส่งห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยโรคว่าไก่ตัวนี้ตายเพราะอะไรนะคะอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดไก่ตายเยอะๆเนี่ยให้ทำลายเลยค่ะก็คือให้ฝังหรือว่าให้เผานะคะอย่างที่บอกว่าฝังเนี่ยก็คือฝังประมาณสัก หนึ่งถึงห้า เมตรนะคะขุดหลุมลึกประมาณเท่านั้นนะคะแล้วก็ฝังนะคะทีนี้เรามาดูการทำลายซากที่ถูกต้องยังไงนะคะก็อย่างที่บอกก็คือมีทั้งการฝังและการเผานะคะในการฝังก็คือขุดหลุมลึกประมาณนี้ค่ะหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็ใส่ซากสัตว์ลงไปราดทับด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เอาดินเนี่ยฝังกลบนะคะแล้วก็เทปูนขาวทับอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเป็นการลด การปนเปื้อน ของเชื้อเนี่ย สู่สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะช่วยให้ สามารถที่จะควบคุมเชื้อโรคให้อยู่ในบริเวณนั้นได้เท่านั้นพอเนี่ยค่ะแล้วก็ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ค่ะ